สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ Hello my friend วันนี้ Sribal จะพาทุกท่าน ไปจ่ายตลาดอีกแล้วค่ะ เราไปดูร้านไก่ย่างแดงกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้านไก่ย่างแดง คนรอคิวยาวเลยนะคะ วันนี้ Sribal จะ พาท่านไปดูร้านไก่ย่างแดงนะคะ ร้านขายไก่ย่างแดง นี่ค่ะ ลูกค้ามารอเพียบเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านคะ ไก่ย่างร้านนี้ขายดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่างสิบบาทนะคะ ไก่ย่างแดงร้านนี้ ทุกไม้สิบบาท ราคาเดียวกันเลยค่ะ ปีกใหญ่ ตับก็ไม้ใหญ่ ทุกอย่างนะคะสิบบาท ย่างไม่ทันเลยนะคะ ตอนนี้ Sribal ก็ได้จับจองคิวกันแล้ว นี่ค่ะ นี่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวห่อละห้าบาทเองนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ นี่ย่างไม่ทันนะคะ มีคิวรอยาว ออกเตามาก็มีเจ้าของแล้วค่ะ จองกันในเตากันเลยนะคะ ยืนรอกัน ที่ที่มีตรงในถาดไม่เยอะเพราะว่าย่างไปขายไปนะคะ ที่ยืนรอคิวก็รอกันที่จี๊ด แม่ค้าก็จะจัด เป็นอย่างๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มาถึงก็ยื่นตังเอาไปเลย จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ท่านที่มาก่อนจองไว้ก่อนนะคะ เดินไปจ่ายตลาด เดี๋ยวกลับมาเอาได้ค่ะ แม่ค้า จัดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มาถึงก็ รับของได้เลยค่ะ จัดไว้เป็นถุงๆ ตอนนี้นะคะ คิวยาวค่ะ นี่เตานี้เริ่มสุกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะถึงคิว Sribal หรือยังนะคะ จองไว้แล้วค่ะ ถ่ายทำไปจองไปค่ะ ยังไม่ถึงคิวของตัวเองนะคะ Sribal ก็ยืนรอเหมือนกันนะคะ ไก่ย่างแดงร้านนี้ขายดีมากเลยค่ะ ใครที่แวะไปแวะมานะคะ ใกล้ก่อนถึงตลาดน้ำแดงนะคะ มาจากสำโรง ก่อนจะถึงตลาดน้ำแดงนะคะ ดูที่ร่มสีแดงๆ มีพ่อค้ากับแม่ค้าสองคนแล้วก็ จะมีป้ายราคาติดนะคะ ไก่ย่างสิบบาท พี่ๆเพื่อนๆที่แวะมานะคะ รถเข็นคันนี้แหละ พ่อค้าแม่ค้าคู่นี้แหละ จำไว้เลยนะคะ ถ้าใครมาตลาดตรงนี้ ถ้าเห็นแบบนี้ คือร้านค้าร้านขายไก่ย่างแดงของเรานะคะ นี่ค่ะ มีคนเข้ามาเลือกซื้อจับจองกัน ขายดีมากในย่านนี้เลยนะคะ Sribalก็ยังรอคิวอยู่ค่ะ ยังไม่ถึงคิว ต้องรอนี่ค่ะ คนที่จับจองไว้ก่อนแล้ว เขาเริ่มทยอยกันมาเอาแล้ว ที่ยืนรอก็รอนะคะ ตาจับจ้องไปที่เตาเมื่อไหร่เตานี้จะสุกนะคะ ขายดีมากในย่านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ คิวรอยาวเลยนะคะ Sribalก็ยืนรอเหมือนกันค่ะ ยังไม่ถึงคิวก็ยังไม่ได้นะคะ ยืนรอเหมือนกันนะคะ ขายเฉพาะช่วงเย็นนะคะ ประมาณห้าโมงนี่ แม่ค้าพ่อค้าเริ่มมาตั้งร้านเริ่มย่างไก่กันแล้วนะคะ ยืนรอใจจดใจจ่อกันเลยนะคะ มาช่วงเย็นได้ทานแน่ได้กินแน่ค่ะ ไก่ย่างแดงของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. ถ้าคลิปนี้พี่ๆเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมมาเลือกซื้อไก่ย่างแดงกันนะคะ ข้าวเหนียวก็ห้าบาท ถ้าท่านมีความรู้สึกดีๆ ชมแล้ว มีความชื่นชม ได้ประโยชน์กับทุกท่านนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal ได้ทำคลิปดีๆ นำสิ่งดีๆ มานำเสนอให้พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านได้รับชมต่อไปนะคะ ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านทานไก่ย่างข้าวเหนียวให้อร่อยนะคะ ไก่ย่างแดงของเรา อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ